สวัสดีค่ะทุกคน Germany today วันนี้เราจะพามาล้างรถกันนะคะ เอารถเข้ามาจอดเลยใน car wash box ช่องที่หนึ่งนะคะ สำหรับมาล้างรถอัตโนมัตินะคะ เราต้องเตรียมเหรียญมาด้วยค่ะ เพื่อที่จะมาหยอดนะคะ หยอดตรงนี้ค่ะ หยอดลงไปก่อนนะคะ หนึ่ง ยูโรค่ะ ลืมบอกไปค่ะว่าเหรียญที่ต้องเอามาหยอดนะคะ ก็จะมีเหรียญทั้งทั้งหมด สาม เหรียญนะคะ ก็คือมี สอง ยูโร หนึ่ง ยูโร แล้วก็ ห้าสิบ เซนต์ค่ะ ส่วนใครไม่มีเหรียญก็ใช้บัตรได้นะคะ ตรงจุดนี้ใช้บัตรหยอดเข้าไปค่ะ โดยทั้ง สาม เหรียญนี้นะคะ ก็คือใช้เหรียญเหรียญไหนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็มากดเอาน้ำเพื่อที่จะให้มันทำความสะอาดมา ถ้าไม่พอก็มากดเพิ่มค่ะเห็นลูกศรตรงโน้นไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นสำหรับคนที่จะมาดูดฝุ่นค่ะ ตรงนั้นก็เป็นการหยอดเหรียญเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นเองเหมือนกันค่ะ ตรงที่ลูกศรชี้นะคะ ก็คือเวลาที่เหลือที่จะที่เราจะต้องใช้น้ำนะคะ ต้องใช้น้ำให้เพียงพอกับเวลาค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอนก็พามาล้างรถแบบหยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะ ล้างรถด้วยตัวเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย